สวัสดีค่ะ อย่าตกใจกับสีลิปพี่พิมพ์นะคะ ว่าเกิดอะไรขึ้นว่าทำไมเธอทาปากเธอเจอหนาอย่างเงี้ย ก็นี่ไงล่ะ เห็นเพื่อน ชีใช้ลิปสีนี้แล้วสวย เห็นแล้วก็ลืมดูหนังหนังผิวตัวเองไปนิดนึงว่าหนังผิวขาวมาก ฟังน้ำเสียงค่ะว่าความขาวของพี่พิมพ์ค่ะ ก็เข้าไปถามชีใน ไอ จี เกตลิปของเธอของยี่ห้ออะไร โอเคเขาบอกมา ลิปของเธอสีอะไร โอเคเขาบอกมา พี่พิมพ์ก็สั่ง สั่งเสร็จแล้วเพิ่งได้กล่องมาเห็นไหมคะ สีสันเขาสะใจมาก เห็นไหมคะ ยี่ห้อ ยี่ห้ออะไรเอ่ย เดาซีที่เป็นม้านะคะ ยี่ห้อนี้ค่ะ นี่นะคะ ยี่ห้อนี้ค่ะ แล้วพี่จะสวยมีอีฝรั่งนี้ไหมล่ะ อืม ช่างกล้านะพี่มี่ ก็พอเสร็จทามันก็เป็นสีนี้ค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ คือว่าลืมดูสีผิวตัวเองไปนิดนึงค่ะ ตอนสั่งซื้อ แล้วก็เห็นคนอื่นเขาผิวขาว เขาก็ชีขาวเนาะ ชีขาว ชีแบว เราก็อยากจะแบบว่า เออ เผื่อเราได้บ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย โอ๊ย น้อยค่ะ เหมือนเข้านอกนาเลย แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เราสามารถเอามาไปผสมได้นะในความคิดพี่พิมพ์ <laughs> เราอาจจะทาสีส้มชมพูแจ๊ะๆแล้วก็อันนี้ไปตัด แล้วก็ใช้กลอสทับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราต้องมีการ adapt นะคะ โอเคค่ะ สีนี้เป็นสี Great Pink Planet นะคะ ของ Lime Crime นะคะ Lime Crime โอเคค่ะ ยี่ห้อนี้ค่ะ อ่านผิดอ่านถูกถ้าเป็นภาษาหอยหลอดภาษาอะไรก็ ช่วยบอกพี่พิมพ์ด้วยแล้วกันนะคะ ภาษาหอยหลอดนะคะ โอเคค่ะ ผ่านเรื่องลิปสติกไป แต่วันนี้น้องๆก็ต้อง พี่ๆน้องๆก็ต้องมาอยู่กับพี่พิมพ์ใน อุ๊ย ร้อนค่ะ แต่ก็เปิดแอร์แล้วมันยังร้อน เพราะนั่งห้องหน้าค่ะ แดดมันสาด ก็ต้องมาอยู่กับพี่พิมพ์ในลิปนี้จนจบคลิปนะคะ ก็คือว่า วันนี้ดูก่อนพร่ำก่อน เราต้องพร่ำ เราต้องมีการพร่ำนิดนึง ก็คือว่า คุณน้องรู้จักรถ Go Green ใช่ไหมครับ ประมาณว่า Toyota Prius Honda อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่เป็นเกี่ยวกับสามารถประหยัดน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือรถจะเป็น Chevrolet เป็นแบบ Volt ที่เป็นแบบชาร์จแบตเตอรี่ เออไม่ใช่ชาร์จแบตเตอรี่ เสียบปลั๊กชาร์จได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างเช่นรถของ Prius ก็จะเป็นแบบว่าประหยัดน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในเมื่อคุณที่จะใช้รถประเภทนี้หนึ่ง คุณจะต้องเป็นพวกที่แบบว่าเนยรักโลกใช่หรือเปล่าคะ Go Green อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบว่ารักสิ่งแวดล้อมใช่ไหมคะ ในความคิดพี่พิมพ์นะคะ ก็คือว่า ในเมื่อคุณที่จะ ใช้แบบว่า ในการประหยัดน้ำมัน รถที่ประหยัดน้ำมัน รถที่ชาร์จไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณก็ต้องรักโลก คุณก็ต้อง go green แบบน้องเนยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่รู้ไหมคะว่า แม่นางค่ะสองคันเลยค่ะ เจอคันแรก Chevy Volt Chevy Volt คือเป็นแบบเสียบปลั๊กแล้วก็เป็นเติมน้ำมันได้ด้วยนะคะ ที่อเมริกาเพิ่งออกมาได้ปีปีกว่าๆนางขับอยู่บนไฮเวย์ค่ะ แก้วโค้กลอยออกมาเลยค่ะ มึง go green มากอีดอก นี่ก็คิดในใจ โอ้อย่าขับเลยค่ะป้า ถ้าป้านี่ก็เลยขับปรี๊บแซงหน้าไปมองหน้าชีนิดนึง เออ you go green go green แต่ you เฟี้ยงแก้วโค้กออกมาสักกลางไฮเวย์ซะอย่างนั้น โอเคก็ขับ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 มาถึงบ้าน Toyota Prius สีแดงแปร๊ดสะดุดตา โอเค รถคันนี้เป็นแบบรถประหยัดน้ำมันนะ ประมาณว่า สี่สิบ ไมล์ per gallon อะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือประหยัดน้ำมันมากๆ สุดๆ เป็นรถแบบ Go Green ของทาง Toyota เขาเลี้ยวเข้าหมู่บ้านพี่พิมพ์เลยค่ะ เสียชื่อมากชีอยู่ในหมู่บ้านพี่พิมพ์ค่ะ ทำไมรู้ไหมคะ ขวดพลาสติกน้ำค่ะหย่อนลงมาค่ะ ไม่ทราบว่ายีความคิดอะไรของชีค่ะ ชีถึงหย่อนมาในหมู่บ้านค่ะ ซึ่งว่าทุกคนเขาดูแลรักษาความสะอาดมาก ชีหย่อนลงมาค่ะ ไม่ใช่ว่าหย่อนจากฝั่งผู้โดยสาร นั่งข้างหน้าค่ะ ฝั่งคนขับค่ะ ชีคิดว่าตรงนี้คือไฮเวย์หรือว่าถังขยะของบ้านชีหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบว่าเป็นส่วนน้อยนะคะ ไม่ได้ว่าหมายถึงทุกคนที่ใช้นะคะ ใครที่ใช้ก็อย่าโกรธนะคะ บางคนนะคะ แบบว่าที่เรื่องเรื่องขำๆยามบ่ายแล้วกันนะคะ แค่สีลิปนี่ก็ขำพอแล้วนะคะ มาเจอเรื่อง go green กับคนขับรถที่ go green อีก แต่ไม่รักษาสิ่งแวดล้อม เฟี้ยงแก้วน้ำลงกลางไฮเวย์ อันที่สองเฟี้ยงขวดน้ำลงในหมู่บ้านถนนหมู่บ้าน คุณรักโลกมากค่ะ ถ้าเนยรู้เนยโกรธนะคะ เขาบอกไว้ก่อนนะคะ ช่วยกันรักโลกนะคะ แล้วก็รักพิมพ์นะคะ อย่าตกใจกับสีลิปนี้นะ ตัวเองสัญญาเขานะเอาลูกสาวมาส่งจูบแล้วกันโรซี่ you want to kiss mommy? Oh my gosh ชิบอกว่า Oh my gosh โอ้ชีปริมค่ะชีปริมชีชอบลิปอันนี้มากเลย หนูชอบไหมลูก Say hi ก่อนโรซี่ค่ะ หนูชื่อโรซี่ค่ะ หนูชื่อโรซี่ค่ะเอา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 ซะอย่างนั้นตกใจลิปแม่มันนะ bye bye ค่ะ ให้หกนาทีแล้วกันเนาะ ติ๊บห้าสี่ห้าห้าห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้า bye.